รักษาหลุมสิวจะทำให้เป็นแผลเป็นไหมอะ เดี๋ยว หลุมสิวมันก็คือแผลเป็นนะคะ มันจะเป็นแผลเป็นในแผลเป็นอีกเหรอ <laughs> มันไม่เป็นแผลเป็นซ้อนทับแผลเป็นแล้วค่ะลูก เพราะว่าก่อนหน้าที่หนูจะมาหาหมอดรีมคือหนูเป็นแผลเป็นอยู่แล้วนะคะ หมอดรีมมาทำให้เกิดแผลอีกรอบค่ะ มันก็เป็นแผลเป็นค่ะ <laughs> มันจะไม่มีทาง โอ้ย งง พูดอีกก็งงอีกค่ะ คนที่ตั้งคำถามแบบนี้กับดรีมเนี่ย เนื่องจากว่าเขายังไม่รู้ไงว่าหลุมสิวมันคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องย้อนกลับไปค่ะ Acne Scar 101 EP 1 เลยนะคะดรีมเล่าให้ฟังตั้งแต่พื้นฐานของเซลล์ พื้นฐานของเอนไซม์ว่าทำไมเราถึงเกิดหลุมสิวมาได้นะคะ
จนตอนนี้รู้ไหม Acne Scar 101 นี่จะเกือบ100 EP แล้วนะคะหูฟังยังไงจะหมดเนี่ย10 ปีจะฟังครบไหมเนี่ยนะคะ
คือหลุมสิวมันเท่ากับแผลเป็นค่ะ หลุมสิวเท่ากับแผลเป็นค่ะ หลุมสิวเท่ากับแผลเป็นค่ะ เพราะว่าหลุมสิวในภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกกันว่า acne scar นั่นเองค่ะ scar มันก็คือแผลเป็น แล้วแผลเป็นมันคืออีหยังวะนะคะ แผลเป็นมันคืออะไรค่ะ แผลเป็นมันก็คือเนื้อเยื่อนะคะ ที่มันสูญเสียเสียหายไปค่ะ หลังจากการถูกทำลายให้เกิด cell injury ค่ะ ก็คือเซลล์บาดเจ็บนะคะ ถูกทำลายเนื้อเยื่อไปนะคะ ไม่ว่าจะด้วยกลไกของ physical injury นะคะ ทางด้านอะไรอย่างเช่น แผลอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะคะ ถูกมีดบาดมันก็ถูก injury ด้วยทางกายภาพถูกไหมคะ หรือจะเป็น chemical นะคะ chemical injury อย่างเช่น เอาไปกรดค่ะ เอาไปจิ้มกรดนะคะ หวังว่าจะรักษา ice pick scar แต่จิ้มไปจิ้มมาวิกรดมันทำลายล้างเนื้อเยื่อเราหลุมบานกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือการถูกทำลายค่ะด้วย chemical injury นั่นเองนะคะ อย่างในหลุมสิวเองค่ะ มันก็มีกลไกการเกิด injury เนี่ยมาจากการเป็นสิวอักเสบไง ซึ่งการเป็นสิวอักเสบนะคะ เขาก็จะหลั่งเอนไซม์ต่างๆ ขึ้นมาย่อยแบคทีเรีย แต่บังเอิญเนี่ยร่างกายเรามันไม่เลือกนะคะ ว่าเอ้ยตัวนี้แบคทีเรียเดี๋ยวฉันย่อยแบคทีเรียค่ะ อุ้ยตัวนี้เนื้อเราไม่ย่อยไม่ย่อยไม่ย่อยอ่ะข้ามกระโดดไปตรงนี้ดีกว่าอันนี้ไอ้แบคทีเรียอ่ะย่อยดีกว่า อันนี้เนื้อเราอุ้ยไม่ย่อยไม่ย่อยไม่ย่อย มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะลูก คือมันย่อยแหลกไปเลยนะคะ คือจะปล่อยเอนไซม์มาทีเดียวคือย่อยล้างผลาญค่ะ เหมือนลงระเบิดนิวเคลียร์ตูมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับ บุญธรรมกรรมแต่งค่ะ <laughs> ดรีมต้องบอกบุญธรรมกรรมแต่งคำว่าบุญธรรมกรรมแต่งของดรีมเนี่ยมันหมายถึง DNA นะคะดรีมมักจะบอกคนไข้เสมอเลยค่ะดรีมไม่รู้แหละว่ามันมีนักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์ค่ะเขามีใครทำงานวิจัยตรงนี้ไหมว่า มันจะต้องมีเอายีนมากางเลยค่ะทำไมคนที่เป็นหลุมสิวหรือคนที่แผลหายช้าจังเลยไม่ว่าจะเป็นแผลผ่าตัดแผลอุบัติเหตุอะไรเงี้ยแล้วมันหายช้าแล้วมันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาบูดบูดบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนี่ยนะคะเป็นแผลเป็นที่ไม่สวยค่ะเราลองเอาคนไข้กลุ่มนั้นเนี่ยเอาออกมากางได้ไหมคะเอาจีโนมของเขาค่ะเอา DNA ของเขามาสยายร่างมาดูกันซิว่ามันมีความผิดปกติที่ยีนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะมีน้องงานวิจัยแบบนี้น่าจะสนุกแน่ๆเลยค่ะไม่รู้เหมือนกันมีหรือเปล่านะคะดรีมคิดว่ามันต้องมีความผิดปกติค่ะสำหรับคนที่ เกิดมาแล้วมีหลุมสิวอะดรีมเชื่อว่าสเต็มเซลล์เขาไม่เก่งค่ะ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรของทางด้านยีนทางด้านพันธุศาสตร์อะไรไม่รู้แหละ แต่ที่รู้ๆว่าคือเขาไม่เก่ง ไม่เก่งยังไงอะก็คือเวลาที่เรานะคะ ไปรวมรุ่นกับเพื่อนๆไงคือนัดเลี้ยงรุ่นกันนะคะโอ้ไม่ได้เจอกัน10 ปี แล้วเราก็อุ๊ยทำไมยายเอแหมก็เป็นจำได้ว่าเป็นสิวหน้าปลุกๆมาหน้าปลุกๆมาพร้อมฉันเนี่ยแหละ ตอนแบบเรียนม.ปลายนะ แต่ทำไมพอแบบตอนนี้วัยทำงานแล้วกลับมาเจอหน้ากันทำไมหน้าเกลี้ยงหน้าใส แต่ฉันน่ะมีหลุมสิวทิ้งไว้เต็มไปหมดเลยทั้ง boxcar ice pick rolling มากันทั้งขบวนเลยนะคะ เออ มันเป็นเพราะอะไรทั้งที่อายุก็เท่ากันถูกปะแต่พ่อแม่คนละพ่อแม่ไง เออบรรพบุรุษส่งทอด DNA ให้คนละคนกันนะคะ คนละเชื้อสายกันเลยค่ะ เออ มันน่าคิดนะคะดรีมไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร แต่ดรีมจะเหมารวมว่าใช่แหละ เพราะว่าสเต็มเซลล์นะคะ เรารู้กันว่าสเต็มเซลล์ในช่วงอายุที่เท่ากันเนี่ยจำนวนของสเต็มเซลล์มันก็จะมีพอๆกันนั่นแหละ แต่ในเรื่องของคุณภาพนี่สิ เออ คุณภาพเนี่ยแหละค่ะที่ดรีมเหมารวมว่าสเต็มเซลล์ไม่เก่งเนี่ยค่ะ คุณภาพของสเต็มเซลล์เนี่ยนะคะ มันต้องมีอะไร something สักอย่างที่ทำให้คนหลุมสิวอะค่ะ ด้อยกว่าคนที่เขาไม่มีหลุมสิวค่ะ ทั้งๆที่เป็นสิวมาพร้อมๆกันค่ะ จุดนี้แหละค่ะ มันถึงเป็นจุดที่ว่าใน Dream Scar โปรแกรมนะคะ จะเห็นว่า Dream มี 3 ขั้นตอนนะขั้นตอนแรกก็คืออะไรฟังจนเบื่อแล้วนะคะ Resurfacing ค่ะ ด้วยเครื่อง Venus Viva Nano Fractional Radio Frequency หนึ่งเดียวในโลก ยี่ห้อเดียวในโลกที่เป็นนาโนนะคะ ที่หมอดรีมใช้อะและอย่างที่ 2 ก็คือการทำ Dream Scar Revision นะคะ ตกแต่งแผลนะคะ หลุมต่อหลุมค่ะ และอย่างที่ 3 อันนี้ที่ 3 นะที่3นะที่ดรีมจะบอกว่าเป็น Biomedical Technology from Stem Cell and Product เนี่ยแหละค่ะ 3เนี่ยขั้นตอนที่3มันถึงได้จำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจที่ดรีมพูดไงว่าดรีมคิดว่า DNA ของคนที่เป็นหลุมสิวจะต้องแตกต่างจากคนทั่วไปที่เขาไม่เป็นหลุม เพราะว่าคนที่เขาไม่เป็นหลุมเขาร่างกายเขาไม่รู้ยังไงสเต็มเซลล์เขาเก่งมากเลยนะคะ ในการเยียวยารักษาตัวเองค่ะ อะไรที่เสียหายไปเขาก็สร้างใหม่ทดแทน regenerate ได้ดีมากเลย แต่ว่าของเรามันไม่เก่งอะไม่รู้ด้วยอะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ใน DNA ของเราอะค่ะ อยู่ใน DNA ของสเต็มเซลล์เนี่ยทำให้สเต็มเซลล์ของเรามันไม่เก่งค่ะ สร้างตัวใหม่ไม่ค่อยดีนะคะ เนี่ยแหละไอ้ biomedical technology from stem cell and product นะคะ ที่ดรีมพยายามเอาเข้ามาใช้อะค่ะ เพื่อที่จะดึงศักยภาพของสเต็มเซลล์ที่ไม่เก่งของคนเป็นหลุมสิวอะให้มันมาเก่งขึ้นนะคะ เก่งได้นะคะ พอเทียมทัดเทียมเท่ากันกับคนที่เขาไม่เป็นหลุมอะเออนะคะ พยายามทำให้ร่างกายของเราที่มันไม่ปกติอะมาเป็นร่างกายที่ปกติได้นะคะ get ไหมอะมันถึงได้จำเป็นมากค่ะดรีมย้ำแล้วย้ำอีกว่า biomedical technology from stem cell and product มันจำเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับชาวหลุมสิวค่ะ กลับมาหัวข้อเรานะคะ <laughs> กลับมาหัวข้อเราก่อนค่ะ ที่ดรีมบอกว่าอันนี้เราเข้าใจแล้วนะคะว่า เราอะค่ะ เป็นคนไม่เก่ง สเต็มเซลล์เรามันไม่เก่งนะคะ ในการเยียวยารักษาตัวเองค่ะ ซึ่งแผลของเราที่มันเกิดมามันก็เป็นแผลยังไงเหมือนอุกกาบาตลงอะค่ะ แผลของสิวอักเสบอะเนาะมันไม่สวยไง ดังนั้นแล้วค่ะ มาเจอสเต็มเซลล์ในร่างกายที่ไม่เก่งอีก มันก็เยียวยารักษานะคะ ตามมีตามเกิดของมันแบบน่าสงสารมาก บูดบูดเบี้ยวๆตามแผลที่มันเกิดที่มันแหว่งแบบนี้แหละ ก็เลยทำให้เรานะคะ กลายไปเป็น หลุมสิวไง หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น depressed scar นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็เป็น elevated scar ค่ะ ก็คือเป็นแผลนูนขึ้นมาค่ะ คนที่เป็นแผลนูนก็คือมันมีเอนไซม์นะคะ ไปหาฟังกันเองนะ EP แรกๆอะ่ะ ที่ตัวที่มันเด่นกว่านะคะ อีกตัวหนึ่งทำให้เนื้อเยื่อตรงนี้มันสร้างใหม่เกินกว่าเหตุไง เออ ก็เลยกลายเป็นแผลนูนขึ้นซะเลย แต่ว่าคนที่เป็นหลุมสิวนะคะ ที่เป็น depressed scar แบบนี้นะคะ แหว่งลงไปแบบนี้ มันก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะ ที่น้อยกว่าอีกตัวหนึ่งก็เลยทำให้แหว่งอย่างนี้ไงล่ะจ๊ะ ทีนี้ไม่ว่าจะนูนหรือจะแหว่งอะไรอย่างนี้นะคะ depressed หรือว่า elevated เนี่ยนะคะ ทั้งคู่ค่ะ มันคือแผลเป็น <laughs> มันคือแผลเป็นแล้วค่ะ มันเป็นแผลเป็น เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่คนไข้มาทำ Dream Scar Revision กับหมอ Dream ค่ะ Dream ใช้เทคนิคอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีข้อย่อย 2 ข้อค่ะ อันนี้มันเป็นการทำศัลยกรรมเล็กนะคะ เมื่อใดที่ Dream พูดว่าศัลยกรรมค่ะ จงทำใจค่ะ ว่ามันคือ งานใหญ่นะคะ มันเป็นงานใหญ่ มันไม่ใช่แบบดีดนิ้วป๊อกสวยเลย เออ นะคะ งานศัลยกรรมเราเห็นไหมเวลาคนไปเกาหลีอะโอ้โห พันหน้าอะไรมาแบบ อะเออ นะคะ มันคืองานใหญ่ไงคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่องานใหญ่ปั๊บร่างกายเราต้องการ recovery phase นะคะ คือต้องการการพักฟื้นเยียวยา ต้องการสร้างตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ นี่แหละค่ะ มันคือไอเดียเลยนะคะ ที่ว่าเราอะค่ะ มาย้อนรอยค่ะ คือจากเราเป็นแผลที่มันไม่สวยอะจากการเป็นสิวนะคะ ก็เลยทำให้เนื้อมันงอกออกมา ไม่สวยตามบาดแผล ทีเนี้ยค่ะ มือของหมอ Dream นี่แหละ handmade นี่แหละค่ะ Dream ทำแบบหลุมต่อหลุมเลยนะคะ กับ Dream Scar Revision ทำอะไรบ้าง คือตัดพังผืดค่ะ ข้างใต้ก้นแผลที่มันดึงรั้งบีบๆเบี้ยวๆแบบนี้นะคะ ให้มันคายออกมา ก้นแผลมันจะได้ถูกดึงรั้งไง แล้วก็เราตัดทีละหลุมเลยนะคะ เราจะไม่ยุ่งเนื้อเยื่อข้างเคียงของคนไข้ค่ะ เนื้อเยื่ออะไรที่มันดีๆสวยๆแล้ว ปล่อยไปค่ะลูก เหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาดีอยู่แล้วก็ให้มันอยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะยุ่งแต่เฉพาะตรงแผลบริเวณแผลที่เป็นหลุมค่ะที่มันไม่สวย เสร็จปั๊บนะคะ Dream จะใช้เทคนิคของ Disfigure Correction ค่ะ คือตกแต่งแผลทีละขอบทีละมุมเลยนะคะ งานละเอียดทียิบเลยค่ะ ทีละหลุม เราจะเห็นเลยนะคะ ว่าคือ Dream ทำให้เกิดแผลใหม่อีกรอบไม่นี่ไม่นับรวมไอ resurfacing ด้วย Venus Viva ด้วยนะ ก็เกิดแผลอีกถูกไหมคะ เราย้อนรอยทำให้เกิดแผลใหม่ค่ะ ใช่ Dream กำลังทำให้เกิดแผลใหม่นะคะ ตรงบริเวณแผลเป็นเดิมค่ะพอเราเกิดแผลใหม่เสร็จปั๊บค่ะ มันก็จะต้องเยียวยารักษาตัวเองสร้างผิวใหม่ขึ้นมาใช่ไหมนะคะ และผิวใหม่ตรงนั้นนะคะ มันก็ยังคงเป็น แผลเป็นค่ะ ก็เป็นแผลเป็นนั่นแหละ เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่คุณก่อนเดินเข้ามาหา Dream ที่คลินิกก็เป็นแผลเป็นอยู่แล้วไง จะเซาะจะเลาะจะตกแต่งขอบจะเอา Venus Viva มาลงจะใส่ Biomedical Technology ลงไปตรงหลุมตรงนั้นเนี่ยนะคะ ก็ยังคงเป็นแผลเป็นอยู่ค่ะ <laughs> มันยังเป็นแผลเป็นอยู่ ดังนั้นตั้งสติดีๆนะคะ ว่าการรักษาด้วย Dream Scar โปรแกรมของหมอ Dream นะคะ ที่หมอ Dream ทำให้คุณไป มันจะไม่ได้ทำให้คุณเกิดแผลเป็นค่ะ แต่ว่า มันจะทำให้คุณนะคะ มีแผลเป็นนะคะ ที่สวยขึ้น get ไหมแผลเป็นยังคงเป็นแผลเป็นอยู่วันยังค่ำแล้วค่ะ แต่มันจะเป็นแผลเป็นที่สวยขึ้น และสวยขึ้นเรื่อยๆ สวยแบบไหนที่ขึ้นเรื่อยๆ จนแบบ peak สุดนะหมออะคนไข้ดรีมนะคะ ไม่ปันใจให้คนอื่นเลยศรัทธาหมอดรีมมากนะคะ เชื่อในรสมือหมอดรีมมากนะคะ เลือกให้หมอดรีมเป็นหมอคนแรกของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นหมอคน สุดท้ายและตลอดไป <laughs> พอซื้อคอร์สไปแล้วนะคะ เนี่ยนะคะดรีมจะมีคนไข้ที่ loyalty สูงแบบนี้ค่ะ มันทำให้ดรีมมองเห็นว่าฝีมือของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรจริง ๆนะคะ และถ้ามาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันสังเกตเห็นได้เลยว่าอ๋อฝีมือฉันเป็นแบบนี้เหรอ
เออแต่ถ้าสมมติคนไข้ที่กระโดดเดี๋ยวก็ไปซื้อคนนั้นทีเดี๋ยวก็ไปหมอ A หมอ B หมอ C แล้วมาหมอดีแล้วก็วนไปหมอคนอื่นเงี้ยค่ะดีไม่รู้หรอกค่ะว่าตกลงแล้วฝีมือฉันมันเป็นยังไงไงเออดีก็เอามาเล่าเมาส์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันเนี้ยอวดได้ไง เพราะว่าน้องเขาเลือกดรีมเป็นคนแรกของชีวิตเขานะคะ และเขาก็จะเลือกดรีมตลอดต่อไปด้วยค่ะ เพราะว่าพึงพอใจมาก คือดรีมสามารถทำให้แผลนะคะ โดยเฉพาะ boxcar เนี่ยที่มันหงิกงอแบบนี้ค่ะ มันกลายเป็นแบบนี้ได้ค่ะ โดยที่อ่ะโอเค เรารู้แล้วใครฟังคลิปที่แล้วก็จะรู้แล้วแหละที่ดรีมบอกว่า ถ้าให้หมอทำอ่ะเราไม่มีทางหรอกค่ะทำให้หลุมสิวเนี่ยมันกลับเป็นเรียบเนียน100%เหมือนไม่เคยมีแผลมาก่อนกลับให้เป็นหน้าเรียบเหมือนเดิมอ่ะมันไม่มีหมอคนไหนในโลกนี้ทำได้หรอกค่ะ คนที่ทำได้คนเดียวนะคะก็คือ AI ค่ะ ให้ AI แต่งรูปนะคะ อันนี้ทำได้แน่นอนเผลอๆอ่ะผิวดีกว่าตอนที่แม่พ่อแม่ให้มาด้วยนะคะ กว่าที่เราเกิดมาด้วยนะคะAI ทำได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นคนจริงนะคะทำไม่ได้ค่ะ แต่ AI มันเป็นความฝันไงคะ ฉะนั้นแล้วถ้าเรายังอยู่ในโลกความเป็นจริงนะคะ เราก็ต้องเข้าใจจุดนี้ค่ะว่ามันไม่ได้เรียบเนียนกริบแบบนั้น แต่สำหรับกลับมาที่น้องคนไข้ค่ะ น้องคนไข้ของหมอดรีมเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าทำให้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เวลาหนูแต่งหน้าปั๊บเนี่ยนะคะ คือคนเป็นหลุมสิวจะรู้ไงว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ย มันจะยังคงเป็นเหมือนแสงมันจะกระตกกระทบอะเนาะ มันจะเป็น คือแสงดรีมเคยทำคลิปไปแล้วแหละ ที่แสงมันนะคะ มันเกิดการ reflect อะค่ะ สะท้อนแสงนะคะ ในมุมที่แตกต่างกันค่ะ เพราะผิวมันไม่เรียบเนียนไง ต่อให้โบ๊ะรองพื้นหนาแค่ไหนนะคะแต่งหน้าเลิศแค่ไหนอะค่ะ เราก็จะยังคงเห็นค่ะว่ามันมีความเป็นลูกคลื่นนะคะ แสงตกกระทบมาคือโหจับได้เลยว่ามีหลุมสิว แต่ทีเนี้ยน้องคนเนี้ยบอกดรีมบอกว่า หนูแต่งหน้านะ เพื่อนหนูนะจับไม่ได้เลยว่าหนูมีหลุมสิว มองไม่เห็นเลยค่ะ อันเนี้ยมันคือ perfect มากๆเลยนะคะ มันเป็นผลลัพธ์ที่ดรีมรู้สึกเกินความคาดหวังมาก เพราะว่าดรีมทำงานร่วมกับคนไข้ดรีมก็มักจะบอกเสมอให้กำลังใจเสมอเลยนะคะว่า มันไม่มีทางหาย <laughs> มันไม่มีทางหายค่ะ แต่สิ่งที่หมอพยายามทุ่มเททำให้ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงทุกครั้งที่เราเจอกันเนี่ย มันคือผลงานที่เราพยายามจะทำให้แผลเป็นที่มีอยู่แล้ว เป็นแผลเป็นที่สวยมากขึ้นค่ะ เราทำให้แผลเป็นที่มีอยู่แล้วนะคะ เป็นแผลเป็นที่สวยมากกว่าเดิมค่ะ เข้าใจแล้วเนาะตามหัวข้อที่ตั้งไว้นะคะว่า หลุมสิวอะผลงานของหมอดรีมจะไม่มีทางให้คุณนะคะทำให้เกิดแผลเป็นแน่นอน เพราะว่ามันเป็นแผลเป็นอยู่แล้วค่ะทำอะไรลงไปมันก็ได้แผลเป็นค่ะ มันเป็นแผลเป็นอยู่แล้วทำอะไรลงไปมันก็ไม่เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาตินะคะ ให้มันกลายไปเป็นผิวปกติค่ะ มันก็จะได้แผลเป็นนั่นแหละ แต่ต้องเป็นแผลเป็นที่สวยขึ้นไง